จอไปมาได้อ่ะ
มีเป็นชิปยิ้มกับโฟกัสหนึ่งค่ะ กับน้องรักค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนเอามือลงหมดแล้วบอกได้นะ
โอเคค่ะ
ปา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  อ่าเพื่อนเอามือลงหมดยัง
ยังค่ะเหล็กสามคนค่ะ
ก็เข้าใจเขียนละ
หนึ่ง หนึ่งคนค่ะเหล็กหนึ่งคนค่ะ
อ๋อเหลือใครคะ
โฟกัสหนึ่งค่ะ
ครู แล้วถ้าคุณครูลืมทั้ง
โฟกัสหนึ่งอ๋อกำลังพูดอยู่
กุญแจบ้านไว้ที่โรงเรียนแล้วก็กุญแจรถใช่ไหม
ได้แล้วลูกครูได้ละ พ่อครูมาละ
เอ้าครูแล้วตอนที่คุณครูกลับมาคุณครูกลับยังไง
ไม่กุญแจคือครูกลับมาบ้านก่อนแล้วครูเข้าห้องจะเอาของ
บ้าน
แล้วตอนครูออกอ่ะครูลืมหยิบกุญแจทั้งหมดอ่ะออกมาจากห้องแล้วครูก็ล็อกห้องเรียบร้อยแล้วก็เอ้า
ครูขาสมมติที่ครูลืมโทรศัพท์ไว้ในนั้นด้วยอ่ะ
ตายขี้
เพราะมันอยู่ในเป๋าเตี๋ยว แต่กุญแจอยู่ที่มือระวางไปเลยก็เรียบร้อยเลยค่ะ
มันไปทุก มันต้องไปทุกที่มือถือนั่นน่ะ
อ่ะโอเคใครยังไม่เสร็จอีกคะ
โฟกัสหนึ่งค่ะ
เหลือโฟกัสหนึ่ง
กันหนึ่งใกล้ยังลูก
อย่าบอกนะว่าชัดเจน
ทำไมหรอเสร็จแล้วหรอ
เปล่าอืมอันนี้หนูไม่เสร็จ
เห็นกำลังเขียน
ถึงไหนแล้วเลิก
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วโอเคมาต่อนะคะ อ่ะ ตอนแรกจะให้ดูคลิปมีเสียงเนาะคราวนี้เสียงอาจจะไม่มาดูภาพกันนะลูก อันนี้จะให้ดูเกี่ยวกับศิลปกรรมสมัยสุโขทัย อ่ะเดี๋ยวดูภาพเนาะเสียงไปไหมไม่ไปเนาะ
เงี่ยว
เงียบกริบเลยใช่ไหม
ไม่มีวี่แววอะไรเลย
ไม่มีค่ะ
อ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวดูภาพครูจะพากเองค่ะอ่ะมาดูศิลปกรรมสมัยสุโขทัยนะจ๊ะลูกจ๋า มา ได้ละ ลองไข่เองตั้งแต่เช้า ลองงัดแล้วงัดไม่ออก ออกค่ะ เอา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 การ์ดสอบสอบ อ่ะดูนะคะ สังเกตนะอ่ะอันแรกเขาจะเป็นศิลปกรรมเกี่ยวกับวัด ศาสนา นี่สังเกตรูปนะ จะมีเสามนมนมีพระอยู่ตรงกลาง สังเกตตัวเจดี เจดีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทรงมน ตัวมน ฐานเหลี่ยม เนี่ยจะมีลายจิตรกรรมต่างๆ สังเกตอะตัว ถ้าเธอสังเกตนะ ตัวเจดีส่วนใหญ่จะเป็นทรงมนอะ มนแล้วแหลมขึ้นไปอะ อันนี้คืออะไรที่มีตัวอักษร อันนี้คืออะไร
ไอ้ไหนล่ะคะหนูไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยแท่งเนี่ยแท่งเนี่ยแท่งนี้ทั้งแท่งเนี่ย
ศิลาจารึกค่ะ
เออศิลาจารึกนะคะ
ศิลาจา
เขาสันนิษฐานว่าเป็นของสุโขทัย แต่บางนักประวัติศาสตร์บางคนก็ยังไม่ confirm นะ แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นของสมัยสุโขทัย เพราะมีการบันทึกเรื่องราว แต่บางคนก็บอกมันจะใช่ไหม สมัยก่อนมันบันทึกในหินขนาดไหนอย่างนี้ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เป็นที่ที่ถกเถียงอยู่ แต่ถามว่าคนที่ยืนยันมันเยอะกว่าคนที่ถกเถียงเนาะ อ่ะโอเคต่อไปอ่ะลองดูนะคะ มันมีอะไรบ้าง ทรงเนี่ยเจดีก็คล้ายๆกันหมดเลย ส่วนใหญ่เป็นซากปรักหักพังแล้วลูกเขาก็บูรณะได้นิดหน่อยๆ การบูรณะนี่เขาจะไม่บูรณะทั้งหมดนะ เขาจะบูรณะแค่เฉพาะบางจุด คือไม่ทำให้กลับมาสภาพเดิมอะ เพียงแค่คงไว้ จะทำลายมันหรือว่าเพิ่มเติมน้อยที่สุด อันนี้เป็นภาพวาดจำลองนะคะ อันนี้ก็พระศิรากมณีนะจ๊ะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปนะจ๊ะ พระพุทธชินราช อันนี้พระเด่นเลยประจำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ แต่พระประจำประเทศไทยคืออะไรลูก ใครบอกได้บ้าง
อะไรนะคะครูพระประจำประเทศ
หยิบหยิบ พระพุทธรูปประจำประเทศไทยอ่ะจะมีองค์หนึ่งที่พระมหากษัตริย์ต้องไปเปลี่ยนเครื่องอ่ะ เครื่องก็คือชุดให้ทุกฤดูอ่ะ ใครบอกได้บ้าง ชื่ออะไร
พระแก้วมรกตครับ
เออ ถูกต้อง ต้นเกล้า พระแก้วมรกตที่เขาเป็นสีเขียวๆอ่ะ ที่องค์เขาเป็นสีเขียวๆอ่ะ เออ นั่นแหละของชาติไทย กว่ากว่าจะหาที่อยู่ได้นี่ยากมากเลยนะ พอจะวางปุ๊บอะฟ้าผ่าบ้างอะไรบ้าง สุดท้ายที่ปัจจุบันนี่แหละก็คือเป็นที่ที่เหมือนความเชื่อเนาะ ความเชื่อคนโบราณเขาว่าลงตัวละ อ่ะ โอเค อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ อันนี้เป็นโซนศาสนานะคะ ส่วนใหญ่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพวาด ภาพวาดวัดศรีชุม เนี่ยวัดศรีชุมเนี่ยแหละที่พบหลักศิลาจารึกอันใหญ่ๆเมื่อกี้ นะคะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ มา มาดูในรายละเอียดนะจ๊ะ ด้านศิลปกรรมนะคะ เจอหัวข้อด้านศิลปกรรมหรือยัง
เจอแล้วค่ะ
อ่าเจอแล้วนะคะอ่าเขียนเลยนะคะ
เจอแล้ว
เขียนเป็นข้อๆแบบครูเลยนะคะ แต่ตรงคำว่าคือทรงผู้เข้าบินนั้นต่อกันได้เลยนะ ก็คือเจดีย์เนี่ยจะเป็นแบบทรงลังกากับผสมสุโขทัยแท้ ก็คือทรงพุ่มเข้าบินสังเกตฐานจะเป็นสี่เหลี่ยม ด้านบนจะมนๆจนขึ้นไปถึงยอดแหลมนะคะ พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยเนี่ยจะขึ้นชื่อว่างดงามที่สุด อย่างเมื่อกี้ที่เขาเห็นพระพุทธชินราชของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่อยู่ที่วัดศรีรัตนมหาธาตุเนาะ แล้วก็มีภาพเขียนลายเส้นบนแผ่นหินชนวนที่วัดศรีชุม ซึ่งเป็นแหล่งที่เดียวกับที่พบหลักศิลาจารึกนะจ๊ะอ่ะเขียนจดลงไปเลยค่ะ ทุกบรรทัดค่ะ ไม่มีเว้น
เออต่อไม่ไม่ต้องเว้นใช่ไหมคะเขียนต่อกันเลย
ไม่ต้องเว้นค่ะ เขียนต่อเลย แต่เขียนเป็นข้อๆแบบครูนั่นแหละ อันแรกเนี้ย ถ้ามันต่อกันได้ก็ต่อกันเลย เพราะที่ครูไม่พอไง ครูก็เลยเขียนประมาณนี้ เด็กๆเห็นหน้าจอชัดไหมคนที่เป็นคอมมันจะเห็นชัดไหม
ที่เป็น ที่เป็นเจดี
ชัดค่ะ ชัดมาก
อีหรอ โอเค โอ้เมื่อกี้ไลน์ครูเขา
เจดีทรงลังกาอันนี้หนูเขียนเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เขียนเป็นข้อก็ได้ค่ะ หรือเขียนเป็นจุดก็ได้ค่ะ แม่โทรมาทำไม อ้าวโมสอนอยู่วะ โมเปลี่ยนหน้าต่างไม่ได้ อ่าฮะ บอกว่าโมสอนอยู่ แปดไว้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะดับ
อืมแบบ
อุ้ย
ว่า
เห็นได้แล้วลูก
ครูค่ะ
คือตอนนี้มันเห็นทุกอย่างบนหน้าจอครูอะลูก
อีคาคิวมีค่ะครู
อ่า
เอิมตอนนี้ครูเข้าห้องได้ยังคะ ครูคะ ครู
จ้าว่าไง
ตอนนี้ครูเข้าห้องได้หรือยังคะ
เข้าได้แล้วค่ะ
เย้
ทุกคนจะได้ยินเสียงพ่อครู เดี๋ยวครูปิดไมค์ ไมค์อยู่ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ใครยังไม่เสร็จกดปุ่มยกมือค้างไว้ค่ะ สอนเด็กอยู่
โอ้มีคนเยอะมาก
เดี๋ยว เยอะเลยใช่ไหมลูก โอเคค่ะ
เยอะ
ให้เวลาอีกสักประมาณสามนาที อ่ะสามนาที แล้ววันนี้พ่อต้องไปไหนอีกไหมโอเคครอบครัวอยู่โรงเรียนหมดเลยอ่ะ ติ๊กตักติ๊กตักเหลืออีกกี่คนคะที่ยังไม่เสร็จ
หกคนค่ะ
หกคน <laughs> โอเคค่ะ รอรอกันรอ เขียนให้ชัดเจนนะคะ เนี่ยใครเขียนตัวหนังสือแบบตัวหนังสือแบบที่ครูโชว์ในจออย่างเงี้ยครูก็อ่านออกอยู่นะ ถ้าใครเขียนแบบเนี้ย แต่ถ้าใครเขียนน่ากลัวกว่านี้ครูไม่ไหวแล้ว แบบนี้ยังดูแบบอุ้ยน่ารักเนี่ยเออ
คุณครู แล้วคุณครูอยู่บ้านกับใคร
นะ ตอนนี้อยู่กับพ่อไงลูกพ่อครูมาเปิดห้อง
แล้วทุกวันคุณครูอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่สิคะลูกอะไร
อ๋อ
เธอต้องการถามอะไร
นี่มีอะไร
เธอต้องการถามเรื่องอะไร เธอน้ำเสียงเธอมีเรสหน่อยเนาะ
มิมีอะไร
กูว่าน้ำเสียงเธอมีเรสไนกูไม่ชาร์จแบตแล้วดีกว่าครูกลมบึ้มเฟรนชีฟแล้วแม่หนูยัง เอฟ ของตัวขายถูกไหมลูก
เอฟ ซี
เอฟ สี่อุ้ยถูกกว่าร้านภาพพิมพ์ช็อปถูกกว่าแล้วครูว่าโอเคด้วย
แม่หนูดูทุกวันครูและยิ่งแบบตอนที่ตัวล้างโกดังซ้ำแม่หนูนี่แบบ
อืม
ไม่ปล่อยโทรศัพท์ค่ะ
รีบรีบเลยใช่ไหมมีใครเคยกินก๋วยเตี๋ยวพวงมาบ้าง
ไม่เคย
ที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวออกแนวแบบเหมือนมาม่าอย่างเงี้ยแต่เขาทำมาเป็นฟีดไว้อ่ะให้มันไปแข็งแล้วเรามาต้มเอง
ไม่เคยอะครูเคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
ยังไม่มี อืมอ่ะใครยังไม่เสร็จคะมีอีกกี่คนลูก
เหลืออีกสองคน
มีอีกห้าคน
อีกห้าคน
อีกห้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสองแล้วเพิ่มมาเป็นห้าฮะไปเชฟงามงาม
เอเอสเอ็ม
ใครกินอะไรอ่ะ
เป็นชิปค่ะ
หนูไม่ได้กินอะไรนะคะ
ดูหิวมากเลยอ่ะระหว่างนี้เราก็เมาท์มอยรอเพื่อนนะคะ สุโขทัยนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปนะลูก จะได้เห็นความเบลเออ
หนูเคยไปแล้ว
ตอนนี้เราจะได้ นะเสียงรบกวนอาจจะเยอะนิดนึง
ครูให้ทายระหว่างพิมพ์กับตัวแม่หนูชอบดูอะไรมากกว่ากัน
พิมพ์
ไม่ใช่ตัว
ใช่ แต่ครูอ่ะชอบดู ตอนนี้ครูชอบดูภาพพิมพ์ ภาพพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์ริพายนะ ภาพพิมพ์ คือขายคล้ายๆของตัวเนี่ยแหละ แต่ตัวบางครั้งเขามีส่งมีแบบเก็บตังค่าส่ง แต่ภาพพิมพ์อะที่ครูดูคือเขาส่งฟรีทุกครั้งเลยที่ดูอ่ะ ค่าส่งฟรี
ครูแล้วครูเห็นแม่หนูเอฟด้วยเหรอ
ไม่ถามเฉยๆ ก็เขาแล้วตัวบอกอ่ะ
อ่าใช่
อืมก็ตัวเป็นคนเมาส์แม่ตัวเอง
เดี๋ยวแม่หนูได้ยิน
เมาส์เองลืมเองได้ไง เมาส์เองลืมเอง
เดี๋ยวมากินกันต่อ
กินอะไรอะลูกวาบเคบเลย
ข้าวเขียว
เดี๋ยวใครยังไม่เสร็จอีกคะเลิก
และอีกสามคนค่ะ
อีกสามคน
ไข่ห้องไหน
มียิงวินนิ่งกับบูมค่ะ
ยิ้มยิ้มนิ่มบูมโอเคค่ะ
อร่อยมากเลยนะครูนี่ซื้อนะ
ครูไม่เห็นอะไรสักอย่างอะตอนนี้ว่าครูเปลี่ยนหน้าจอไม่ได้
เกิดเรื่อง
อร่อยมาก
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มาก
อืม
ฟังแต่เสียงพอ
ทำไมอะหยา
ถึงจะ เอสเอส
แบตมือถือหนูกำลังจะหมดแล้วหนูเข้าในคอมไม่ได้
อ้าว ทำไงอะก็ต้องแคปแล้วแหละ แต่ตอนนี้ต้องรอเพื่อนอ่ะให้เวลาอีกหนึ่งนาทีใครยังไม่เสร็จอีกคะมีไหม
อือหือ
ยิ้มวินนิ่งบูมค่ะ
เหมือนเดิม งั้นรอ
แล้ว โอ๊ะเลยแต่บูมค่ะ
เดี๋ยวแต่บูมอ่ะเดี๋ยวรอบูมแป๊บ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จหมดแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จหมดแล้ว อ่ะโอเคนะคะ ส่วนอันที่สองวันนี้มีแค่นี้แหละค่ะ วันนี้เรียนแค่นี้ วันนี้เรียนแค่ภูมิปัญญาด้านศิลปกรรมยังไม่บายนะคะ
บ๊ายบาย
ส่วนภาคสองเราจะไปเรียนนะคะ ครึ่งที่สองเราจะไปเรียนในวันที่ยี่สิบสองก็คือวันพุธหน้า พุธหน้าจะเรียนอีกส่วนหนึ่งภูมิปัญญาอีกส่วนหนึ่งก็ใช้ใบงานใบนี้ใบเดิมนะคะ ใบงานนี้จะใช้ทั้งหมดอยู่สามคาบนะคะ คือพุธหน้าและพุธสุดท้ายก่อนหยุดปีใหม่
หนูจะไปเที่ยวดอย
นะคะ อย่าเพิ่งไปฟังครูก่อนเดี๋ยวบีบคอกว้างนะ
ค่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
โอเคมากลับมาที่หน้าปกติครูหยุดแชร์ก่อน
หยุดแชร์
ไหนนะที่แชร์ stop โอเค
กินอะไรอ่ะฉันก็กิน
ครูเห็นหน้าเฟรนชิพเด่นมากเฟรนชิพเธอกินลำขนาดเลยเดียว โอ้
ปิดไม้เดี๋ยวนี้
อ่ะ
กันไหม
ปิดไม้ปิดไม้เป็น
อ่ะโอเค
เป็นชิปครู
ทิป
เดี๋ยวเดี๋ยวครูทำ
มีกิจเอ้ยครูมีกฎว่าห้ามกินยั่วไม่ใช่เหรอ
ไม้
งั้นครู
นั่นน่ะสิ
ปิด
เอ เอส เอ็ม อาร์
ครูปิดไมค์ใครได้บ้างเนี่ย
เป็นที่แหกแหกกฎ
อ่ะโอเคฟังนะ วันพรุ่งนี้เราเจอคาบแรกเนาะโอเคตามปกติโอ้ก็ไม่มีปัญหานี้ก็เจอคาบเดียว พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ก็เรียนเล่มฟ้าเหมือนเดิม เป็นเรื่อง adjective ตอนแรก adjective เราอาจจะเรียนเร็วหน่อยนะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้ากรุณาเข้าคาบเรียนให้ไว ที่สุด
หนูเข้าแปดโมงสิบห้าได้ไหมคะ
ได้ไหม แปดโมงสิบห้าก็ได้ค่ะ คือเหมือนว่าเข้าให้ตรงเวลาแปดครึ่งปุ๊บครูเริ่มสอนครูไม่รอใครเลยนะ
อ๋อ
หนูตื่น
ได้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ครูต้องรอ
ตื่นเก้าโมง
อ่ะ
มันจะช้ามาก
ใช่ แล้วไอ้เรื่องเล่มฟ้าเนี่ย มันเนื้อหาเรียนเยอะมาก นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เร่งที่จะทำให้มันแบบกระชั้นชิดนะจ๊ะ
คะ ครูคะ
อ่ะ โอเค
คะ
ครูจะ หมดคาบแล้วค่ะ มีใครจะถามอะไรไหมคะ ก่อนจะไปจากกันวันนี้
หนูจะ
ไม
หนูจะถามพักค่ะ
่
ถามอะไรนะ
หนูจะถามพักค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวครูจะวางปิดแล้วจะปิดแล้ว ไม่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 ให้อยู่แล้ว
ไม่นะ
นายพัก
ครูพูดไปงั้นแหละ มือถือ มือถือถ้าวางไปสุดท้ายมันก็ไม่ได้ปิดห้อง ใช่ไหม
ครูโม
ปิดไหมเดี๋ยวครู
ครูเลิกเรียนแล้วหนูยั่วได้ไหม
อ้าวครูโมหายไปไหนอ่ะ
อ่าได้ได้ได้เรา เอ เอส เอ็ม อาร์ กันสองคน
เธอก็ยังอยู่นี่พวกเธอก็ยังอยู่อ่ะเห็นไหมห้องไม่ได้ปิดสักหน่อย
โอ้ฮัลโหล ครูโม
อะไรมินี่
ขอถ่ายรูปหน่อย
แยกย้ายได้เลยนะคะ แยกย้ายได้เลยเรียบร้อยแล้วค่ะเฟมมี่ค่ะบ๊ายบาย
หนูจะ เอเอ อ
สวัสดีค่ะ
เธอแอบเล่นเกม
ถ่ายรูปหน่อย
บ๊ายบาย
ครูหนูยังไม่ยั่วครูยังไม่เสร็จเลย
มีคนแอบ ค่ะ